ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่รวบรวมประสบการณ์ทางด้านดนตรีทุกสาขา รายการ ทุ่มสุดตัว รายการสำหรับคนชอบทุ่ม
หากคุณกำลังมองหาอุปกรณ์และเครื่องดนตรีคุณภาพเหมาะสมกับราคา ตรงมาที่ร้าน Harmonic Music and Studio ถนนเยาวราชก่อนถึงสี่แยกดีบุกตัดใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ ห้า
Fiesta en mi solar, mi gente quiere gozar, descargar mi rumba.
สถาบันสายตาภูเก็ต Vision Institute ตรวจวัดและแก้ไขความผิดปกติทางสายตา ถนนเยาวราช เยื้องโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง
Now I'm craving your body. Is this real? Temperatures rising. I don't wanna feel I'm in the wrong place to be real. Whoa, and I.
ครับ สวัสดีครับ ผมโต จี ที ครับ พบกับรายการทุ่มสุดตัวครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกับพี่กี้เบคอนครับ ครับพี่กี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ พี่กี้เบคอนก็เป็นที่รู้จักในหมู่นักดนตรี
ครับ
จังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียงนะฮะ
ใกล้เคียงแถวๆสะพานสารสี
ครับครับ ครับอ๋อ
ครับ ครับ ก่อนจะถึงพังงา
<laughs> ส่วนครับอ่าเชียงใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
เชียงใหม่นี่รู้จักประมาณสี่ปีที่แล้วครับ
รู้ ครับ
พอรู้จัก
เชียงใหม่พังงาใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> แมว
อืม
ครับครับแล้วก็มาคุยกับพี่กี้ตอนวัยยังเด็กเป็นคนจังหวัด
ครับ เป็นคนพื้นเพเลยครับ เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
อำเภอเมือง
ครับ
ครับ
เป็นเด็กในเมือง
อยู่แถว เด็กในเมืองครับ
มีหอนาฬิกา
มีมีมีแต่ว่าตอนนี้หอนี่รู้สึกหอนาฬิกาจะเสียไป ไม่รู้ว่าซ่อมไปยัง ไม่ได้กลับมานานนะครับก็เติบโตที่อำเภอเมืองนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
แม่แม่นี่เป็นคนปากพนังนะครับ
อืมคุณพ่อ
พ่อพ่อเป็นคนจังหวัดสัง
อ๋อเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม ลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งพ่อเป็นคนจังหวัดสัง แม่เป็นคนปากพนังแล้วก็มาเกิด
อ๋อ
แล้วก็ดึงพื้นเพมาอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อืมครับ แล้ว
ก็ก็ดีนะพูดถึง กลับกลายว่าจากบ้านๆมาเป็นเด็กในเมือง
ครับ
ก็ดี
<laughs> แล้วแล้วพออยู่ในเมืองก็เรียนหนังสือในเมืองใช่ไหม
ครับผมก็เรียนโน่นเลยตั้งแต่ประถมก็ในเมืองท่าโพวัดท่าโพครับ
อ๋อวัดท่าโพนะฮะ
สองโรงเรียนนะฮะวัดท่าโพนี่ปหนึ่งปสองแล้วก็มาปสามที่เสมาเมือง
อืม
ครับเสมาเมืองนี่ อ่าโรงเรียนเดียวกับ ตุด
ตุด
วงนาคร
ตุดนาครอ่าดังครับคนนี้ดังครับ
ใช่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  ครับผมก็เรียนห้องติดกันเลย
มีชื่อเสียง ครับ
เรียนห้องติดกันเลย
อ๋อ อ๋ออยู่รุ่นเดียวกันใช่ไหม
ครับ
อืม
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันตอน
รุ่นนี้รุ่นนี้เก่งๆทั้งนั้น
โอ้ยเก่งฮะเก่งครับก็จริงๆแล้วถามผมว่าได้เรียนหนังสือ อ่าจบอะไรยังไงเนี่ยถ้าถามนี่คือแบบบอกตรงว่าไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับพี่ พี่เรียนหนังสือจบอะไรยังไงครับ
ก็ ก็นั่นไงก็
<laughs> นี่ผมถามนะ
จริงๆก็คืออยากอยากจะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถามว่าเรียนหนังสือจบที่ไหนยังไงเนี่ย
ครับ ครับ
คือจะบอกให้ฟังว่า จบที่เสมาเมืองครับ
ชั้น
ชั้นป สี่ไม่จบ
บนไหมครับหรือล่าง
คือล่างเลยนะล่าง
อ๋อล่างนะ
ป สี่ไม่จบนะก็คือเป็นคนที่
<laughs> ครับ
อ่าคิดว่าช่วงนั้นเป็นสมัยคิดเด็กๆว่าการเรียนมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องแบบแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยฮะ
อืมยัง
คือเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเรียนดี
ครับ
ค่อนข้าง
เรียนเก่ง
ดีเลยเลยฮะดีเรียนเก่งครับเรียนเก่งก็
เรียนเก่งฮะอืม อยู่อันดับต้นๆของห้อง
ก็ เริ่มต้นของห้องเลยครับ
อืม
ก็ช่วงนั้นก็ คือครูบอกโจทย์มาก็เสร็จเลยก็ประมาณไม่ต้องรอก็
อืม กระดาษเปล่าเลย
กระดาษเปล่าเลยฮะไม่ใช่ฮะทำ
<laughs> ครับ
ครับก็โจทย์ของครูที่ให้มาก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมันประจำซ้ำซากทุกวันอ่ะจนเราความคิดเด็กๆว่า มันมีแค่นี้เองเหรอเวลาเราเรียนอ่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ
อ๋อไม่เป็นเรื่องนอกเหนือจากนี้แล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรแล้วก็เลยตัดสินใจว่า
อ๋อ
ไม่เรียนดีกว่า
อ๋อ
ครับก็เลย ออกหนีออกจากโรงเรียน
ถึงกับต้องหนีเลยนะ
หนีคือคือออกมาจากบ้านตอนเช้าเนี่ย คือประมาณว่า <coughs> เอา เอากระเป๋าเนี่ยไปแอบซ่อนเอาไว้แล้วใส่ชุดบ้านมาด้วย แล้วเปลี่ยนชุดบ้านเที่ยวเอากระเป๋ากับ
อืม
หนังสือบางหนังสืออะไร
อืม
ซอกเอาไว้เที่ยว ครับไปเที่ยว
อ๋อ
ได้ตังมา วันสองสามบาทสมัยนั้น
อืม
ก็เที่ยวก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับเที่ยวโรงหนัง
อืม
ครับห้างเขาทำครั้งแรกก็เป็นห้างที่บ้านเนี่ยห้างลัคกี้ครับ
อืม
สมัยนั้นเป็นบันไดเลื่อนที่แรกของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ประมาณร้อยรอบ
ร้อยรอบ
วันหนึ่งนะ
โอ้โห
ครับมันมันเออไม่ต้องเดินอ่ะมันไม่ต้องเดินอ่ะคือขึ้นบันไดปุ๊บมันจะเลื่อนเลย
สนุกใช่ไหมสนุก <laughs> โอ้โหแล้ว
น่ารัก
แล้วหลังจากนั้นพี่กี้ ยังเรียนต่อ
ไม่ครับก็หลังจากนั้นพอหนีออกจากบ้านปุ๊บก็มีปัญหาอะไรก็อยู่บ้าน
ครับ
อยู่บ้านแล้วมันก็เบื่อ
ครับ
ใช่ไหมเพราะเป็นคนที่มีฐานะ
นะฮะครับฐานะอะไรครับ
ฐานะยากจน
โอ้โห
ครับก็ไม่ได้ทำอะไรก็คิดว่าน่าจะไปเที่ยวดีกว่าช่วงนั้นไม่คิดอะไรก็เที่ยว
อืม คือออกเผชิญโชค
เผชิญโลกเลย
ด้วยตัวเองอ่าฮะครับ
ครับหนีออกจากบ้านเลย
อืม
ขโมยตังค์แม่มาด้วยยี่สิบ
อืม
ไปทั่วเลยนะครับไปเที่ยวไป
ถึงไหนได้ครับยี่สิบบาทเนี่ย
พัก ยี่สิบบาทน่าจะปากซอยครับแต่จริงๆแล้วก็คือแบบถ้าเราคิดรวมๆก็คือยี่สิบบาทมันต่อให้เราไปไปถึงไหนตัวไหนหลายจังหวัดนะ
<laughs> ครับ
ไปทีแรกก็ไปอำเภอสั้นๆก่อนทุ่งสงปากพนังอะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยครับ
อืม แล้วนอนอายุเท่าไหร่ครับที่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 หนีออกจากบ้าน
ประมาณสิบเอ็ดสิบขวบสิบเอ็ดขวบ
สิบ สิบสิบเอ็ดขวบ
ครับ
แล้วพี่นอนไหนอะครับ
ก็ค่ำไหนก็นอนนั่นครับก็คือประมาณเหมือนเหมือนโรงหนังนอนแอบที่เคาน์เตอร์อะไรเงี้ยก็ในซอกเคาน์เตอร์หรือว่าเป็นตลาดสดก็ไปแอบที่ไปนอนคือแบบพูดง่ายๆแบบนึกภาพเด็กจรจัด <laughs> อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยจริงๆครับ
อ๋อ อ๋อใช่ จริงๆก็มีบ้านไม่ได้จรจัดสักหน่อยแต่ว่าอยากจะอยากจะรู้ว่าโลกมันกว้างแค่ไหนแล้วเราไปด้วยตัวเองใช่ไหมฮะ
อยาก ใช่ใช่ โอ้ยเด็กตอนเด็กๆนี่คือเราคิดอย่างเดียวคือความคิดของเราแต่อยากจะเที่ยวอยากจะสนุกคืออยากจะไปเจอโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือแบบเราคิดอยากจะทำจนจนตัดสินใจแล้วก็ออกมาจากบ้านโดยที่ไม่ได้คิดว่าคุณแม่อ่าพี่ๆน้องๆอะไรนี่ก็จะเป็นห่วงอะไรไม่ได้ไม่ได้คิดเลยครับไม่ได้คิดเลย
อืม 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 จะเป็นห่วงไหมฮะใช่ อ๋อแล้วหลังจากพอออกมาแล้วพี่ไปอยู่ไหนบ้างครับ
ก็พอพอหนีออกมาปุ๊บนี่มันไม่มีอะไรคือไปไปบอกพี่ขอข้าวกินหน่อยอะไรเงี้ยเวลาหิว
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากทำงานดีกว่า
อืม
เผื่อมีตังอะไรเขาเขาบ้างก็เลยไปสมัครงานก็ไปของานเขาทำเหมือนโรงกลึง
อืม
ทำประตูเหล็กไปอยู่สวนตัดยาง
อืม อืม
ตอนเด็กนะไปอยู่เป็นเด็กรถเด็กโรงหนังไปอยู่โอ้สารพัดสารพีร้านอาหารไปล้างจานไปทำนู่นนี่นั่นคือแบบเยอะเยอะมาก
คิดว่าทำเพื่อให้เราอยู่รอดไปวันๆใช่ไหมอ๋อ
ๆใช่ครับแลกข้าวก็เอาแล้วก็คือก็คือ
แลกข้าวประมาณ สู้ชีวิตเดียพี่
ล่าสุด สู้ชีวิตครับแล้วก็ไปก่อนก่อนจะมาก่อนจะมาเป็นเด็กเรือนะ
ครับ
ก่อนจะตอนนั้นอยู่ในนู้นด้วยในบ้านของผู้หญิงหากินด้วยคือพูดง่ายๆบ้านเราก็เรียก
อ๋อ อ๋อ
ก็เรียก
ครับ
ซ่องโสเภณีครับ
ครับประมาณนั้นฮะประมาณนั้น
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรผิดๆนะสมัยก่อนก็คือ
ก็อายุยังยังยังน้อยอยู่ครับก็ต้องไปช่วยเล็กๆน้อยๆใน
ไม่ได้ ใช่ก็ก็ไปเดินซื้อของอะไรให้เขา
สถานที่ อ๋อ
มุสนุกพูดถึงข้างหลังแล้วแบบเยอะเยอะ
ครับ
ครับ
ก็ผ่านมาผ่านมาคือมากอาชีพแล้วแหละแล้วทีนี้ก็มีอีกอาชีพหนึ่งที่สะดุดก็คืออาชีพ
ครับ เรือตังเก
เรือตังเก
ก็คือ มีคน <laughs> มีคนไปใช้บริการที่ที่
อ๋อสถานที่อยู่อ่าครับ
สถานที่นั้นน่ะ <coughs> ก็เป็นในหัวเรือใช่ไหม
อ๋อ
แกบอกเห็นเราเดินซื้อของให้ ให้
พี่ๆน้องๆอ่า
สาวๆอะไรเออถ้าสาวๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ย ไปออกเรือกับพี่ดีกว่า
อืม
ใช่ไหมก็เลย อยากสนใจเขาบอกว่าอยู่ที่เนี่ยได้เท่าไหร่ผมบอกว่า ประมาณเขาไปซื้อของเหมือนสมัยนั้นน่ะไปซื้อบุหรี่ครึ่งซอง
ครับ ครับ
ไปซื้อลูกอมไปซื้ออะไรเงี้ย แล้วตังทอนตังเหลือนี่คือเราจะได้เขาจะให้มีน้ำใจว่าเออ
ใช่เป็นทิปอ่าครับเป็นน้ำใจ
ก็ได้คืนหนึ่งประมาณตกประมาณสมัยนั้นก็ ยี่สิบสามสิบบาทนี่ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
ครับก็เลยเขาบอกว่า <coughs> ไปออกเรือกับพี่ดีกว่า ยี่สิบวันตีว่าเดือนหนึ่งนะ
ครับ
คุณจะได้มีเงินพันนะ
อ๋อ
แล้วเราไม่เคยเห็นเงินพันเนี่ยใช่ไหมก็เลยตัดสินใจก็ตามเขาไปออกเรือ
ใช่ อืม
ไปครั้งแรกออกเรือครั้งแรก เรือคลื่นมัน นั้นแล้วไอ้น้ำ น้ำท้องเรือมันมันท่วมน้ำเรือน้ำในเรือใต้ท้องเรือน้ำน้ำ
อืมอ๋อใต้ท้องเรือฮะอ่า ครับน้ำทะลักเข้าใต้ท้องเรืออ่า
ไอ้เครื่อง เครื่องดึงดึงน้ำดูดน้ำมันเสีย
อืม
แล้วเรือมันจะจม แล้วผมมาเมาคลื่นทำอะไรไม่ถูกเขา
โอ้
เอะอะโวยวายกันในเรือคือจะจมอ่ะแล้วเราก็เมาคลื่นทำอะไรโอ้โหทำอะไรให้หายอ่ะคือแบบ
อืม <laughs> ทรมาน <laughs> ใช่ใช่อาการเมาขึ้นนี่สุดๆนะพี่
จะอ้วกอย่างเดียว ใช่ แล้วทีนี้ก็คือไปไปเขาลากไปพาไปเกาะนะ
ครับ
ไปอยู่เสร็จแล้วก็เขากลับวันนั้นเลย ก็หยุดไปพักหนึ่งนะ
อืม
คือกลัวแล้วอ่ะกลัวไม่อยากออกเรือนะเข็ดอ่ะ
เข็ดแล้วอะ
ก็หยุดไปไปทำไอ้นี่ไปทำไอ้รถซิ่ง
<laughs> รถรถบัมไหมฮะหรือว่า
รถบัมอ่ะรถบัมอ่าใช่ใช่แล้วจะมีรถบัมนะรถบัมของของเจ้าของเดียวกันมีรถบัมม้าหมุน
รถบัมอ่า อ๋อตามงานตามงานที่เขาเขาเขาเหมากันไปอะไรเงี้ยฮะครับ
ชิงช้าสวรรค์ ใช่ใช่ใช่ แล้วผมนี่ไปจะไปอยู่แผนก อ่ารถบัม แล้วคิดดูรถบัมอ่ะ ส่วนประกอบของไอ้ลานส่วนประกอบของอะไรเป็นเหล็กทั้งนั้นโอ้โห
เป็นเหล็กอ่าใช่ใช่โครงเหล็ก
แบบ แล้วเราแบกกันอ่ะ คิดดูมันเป็นงานหนักแบบเขาเรียกว่าเนี่ย หนักตับแตก
<laughs>
ไม่ใช่ร้อนตับแตกนะหนักตับแตก
หนักตับแตก
นี่ครับไปเจอ จนจนเราว่ามันหนักนะ
ครับ
ก็เลย ไปออกเรือ
ย้ายอาชีพอีก
ไม่ไม่ได้ย้ายนะมุ่งไปสู่เรืออีกทีนี้ก็อยู่ยาวเลยอยู่ยาวเป็นเด็กเรือ
อ๋อ อยู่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 นานเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณ สองเจ็ด สองแปดประมาณสี่ปี
สี่ปีที่ใช้อาชีพที่อยู่คือ
<coughs> เรือตังเก
อยู่ในเรือ
ครับ
แล้วครับ
กับพอไปเที่ยวแรกยังเฉยนะประมาณสองสามเดือนแรกอ่ะพอสามสี่ห้าเดือนหลังนี่คือประมาณ เราทำงานได้แล้วเราส่งกลับบ้านแล้ว
อืม
พ่อแม่ไม่ต้องตามแล้ว
อืมพ่อแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ
คือก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อนหน้านั้นโอ้ยลูกเราไปไหนวะเออนึกว่าตายไปแล้ว
<laughs> เออใช่ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เข้าใจเลยฮะ
ใช่ ก็เลยเอาทางอะไรทำงานกลับไปให้แกที่บ้าน
อืม
ก็เลย ตั้งแต่นั้นมาเขาเห็นเราว่าเราทำงาน
ครับ
เขาก็เลยปล่อย ตอนนั้นก็ออกเรือมาตลอดแต่ทุกคนก็เป็นห่วงนะเพราะว่า
อืม มันมันก็
ออกเรือทางเกมันน่ากลัวไง
มันน่ากลัว
คือมันไม่มี
อาชีพที่เสี่ยงอีกอาชีพหนึ่งอะ
เขาบอกว่าทะเลมันไม่มีไม่มีกิ่งไม่มีปางอ่าใช่ไหมก็เลยแบบถ้าหล่นแล้วก็คือ
มีกิ่งไม่มีก้านอ่าใช่
โอกาสตายก็เยอะใช่ไหมเขาก็เลยเป็นห่วง
ใช่
แล้วก็ มามาเจอจนมาถึงปีสามหนึ่ง
ครับ
พายุเก
อืม